รถทุกคันใส่เกียร์ต่ำนะครับอันนี้คือเขาช่องตะโก จากโนนดินแดงจะลงไปที่อำเภอ ตาพระยา จังหวัดสระแก้ว วันนี้รถรู้สึกจะโล่งสักหน่อย ขาขึ้น ขาลงอันนี้ขาลง อ้าวเมื่อกี้บอกว่ารถ โล่งไปเจอ10 ล้อข้างหน้าเอาแซงแล้วครับพี่น้องแซงแล้ว แซงบริเวณโค้งแล้ว ว่ากันไป โล่งโล่งโล่งเจ้านายโล่ง แซงได้แล้วครับ รถบรรทุกหนักก็จะใส่เกียร์ต่ำ ว่า มันชันมากอะบริเวณนี้ โค้งตรงนี้อันตราย เนี่ยโอ้ยรถพ่วงข้างหน้าคันนั้นแซงอีกแล้วครับ อันตรายมากเลยครับผม เนี่ย มันอันตรายตรงที่รถ แซงกัน ในพื้นที่คับขันอย่างนี้แหละครับ รถบรรทุกหนักเขาจะวิ่งใส่เกียร์ต่ำ มีอะไรข้างหน้า คันนี้ลงช้ามากเลย
รถหนักแล้วอยู่ข้างหลัง
รถหนัก ก็ไม่กล้า ที่จะปล่อยลงไปแรงๆ เดี๋ยวเบรกไม่อยู่บริเวณนี้มันชัน ชันสุดๆ รู้กี่ปีครับจะได้ถนน4 เลน อันนี้ก็ใช้2 เลนไปก่อน ข้างหน้ามันเป็นโค้งแล้วก็เป็นชันด้วยเวลารถมันมีรถสวนมาเราไม่กล้าที่จะแซงขึ้นไป เนี่ย อันตราย ระยะทาง ลงจากเขา3 กิโลประมาณ3 กิโลเมตร ขึ้นเขาลงเขาช่องตะโก วันนี้จะใช้เวลาประมาณกี่นาที ขาลงต้องระวังนิดหน่อยรถ10 ล้อมันหนักข้างหน้า เนี่ยเสียงดังเบรกแอดแอดแอดเลยนะ
<laughs> โอ้โหมีรถเลยอยู่ข้างหน้า
รถข้างหน้ายังติดยาวเลยครับ นู่นข้างหน้ายาวเลย
หน้าคันนี้ก็น่าจะมีรถคันนี้บ่
อันนี้ไม่มีแต่มันมีข้างหน้านะ มีด้านหน้ามีตรงโค้งอ่ะ
รถคุณไส้เนี่ย มันบ่กล้าเร็วเลย ทำขึ้นมันกล้าเบือนอยู่แต่ค่ะยามลงมันบ่กล้า
ข้างหน้ารู้สึกว่าจะมีรถหนัก บริเวณนี้อันตรายมาก ต้องขับแบบระมัดระวัง10 ล้อ อ้าวมีแซงแล้วครับมีแซงแล้วครับ มาแซงในที่คับขันนะ นี่ครับ เป็นถนนสองเลนที่แคบจริงๆครับต้องระมัดระวังจริงๆครับไม่สมควรที่จะวิ่งแซงกัน ถ้าไม่ห่างจริงๆ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ยาวเลยนะครับถนนเส้นนี้ เก็บกู้กันเป็นวันนะ บริเวณข้างๆก็เป็นหินนะครับมันขยายยาก เป็นหินแล้วก็ เป็นป่า สองข้างทางนี้เป็นป่า สิบล้อก็ลง พ้นไปแล้ว ถึงทางลาบแล้วครับ ถึงที่ลาบแล้ว อุทยานแห่งชาติตาพระยา ออกรอเรือหลายไปหน่อย ใช่คนบุรีรัมย์ไหมนี่
ไม่
ไม่ใช่คนบุรีรัมย์เหรอ
รู้ได้ไงว่าฉันเป็นคนบุรีรัมย์
เอาก็มีรอเรือชัดเจนน่ะ อันนี้ที่พักรถ อันนี้ที่พักรถก่อนที่จะขึ้นเขานะครับ หรือใครอยากจะลงมาจากเขาแล้วก็มากินลาบร้อยเอ็ดกันครับนี่มีลาบร้อยเอ็ด นี่ครับตอนนี้ก็เข้าสู่จังหวัดสระแก้ว อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ครับ บรรยากาศสองข้างทาง หลังลงจากเขา ก็เป็น ทางลาด นะครับอยู่ขวามือนี่จะเป็นโคกอีโดยใช่ไหม นี่ใครอยากซื้อของฝากก่อนที่จะ กลับ ภูมิลำเนาหรือว่าเอาไปฝากญาติพี่น้อง
จะไม่เฮียน